あ。夜食でもこさえやしょうか。Arknights。
สวัสดีครับพี่กอล์ฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ กลับมาแล้วนะครับ นี่เป็นคลิปเล่าเรื่องประวัติของเจี๋ยนะครับ เริ่มแรกเราก็มาดูสปอนเซอร์ก่อนนะครับ PowerPay บริการรับเติมเงินนะครับ เป็นสปอนเซอร์รายหลักนะครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ คือถ้าน้องต้องการ save เงินนะครับ ขั้นแรกน้องติดต่อไปหาเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะบอกเองนะครับว่าเขารับเติมเกมไหนนะ ก็สอบถามก็ได้นะครับ คนที่ติดตามเพจพี่โดยประจำเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกค้าเขาไปหมดแล้วมั้งพี่ก็เป็นด้วยหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเขาการันตีเติมสำเร็จด้วยนะครับ ก็ลองไปใช้บริการกันดูนะฮะ เรื่องที่สองนะครับ fan art ที่ส่งมาในรอบล่าสุดนะครับ ก็มีผลงานของน้องคุณพันธ์นะครับ ซึ่งวาดพี่เป็นด็อกเตอร์หน้าหวานสุดๆเลยนะฮะ ขอบคุณผลงานจากน้องคุณพันธ์มากนะครับ เอ่อ เขามีนามปากกาว่า วันเอทเทาซันนะครับ ผลงานที่สองนะครับ มาจากน้องวันชนานะครับ มาในเลเส้นดินสอนะฮะ ก็วาดพี่ในธีมปกตินะครับ พร้อมตุ๊กตาแมวตุ๊กตากระต่ายนะครับแล้วคอลเลกชัน fan art เนี่ยพี่ก็จะเก็บสะสมไว้นะครับ ถ้ามีเยอะๆทีนึงเนี่ยคือพี่มาอวดทั้งหมดนะครับ หากใครสนใจส่งผลงาน fan art มาให้พี่นะครับ ส่งได้ช่องทางที่ Facebook นะครับ แล้วก็ทาง Discord นะครับ
大将、どうも、J と申しやす。星熊さんに勧められてロドスに来やした。海産物は一通りわかりやす。あとは料理と包丁さばきもまあ悪くないと思うんで、その辺お手伝いできると思いやす。
กลับเข้ามาเรื่องของเรานะครับ วันนี้จะเล่าเนื้อเรื่องของเจี๋ยแหละ หลายๆส่วนหลายๆมุมนะครับ ก็ทำการบ้านมาเยอะนะฮะ เยอะจนข้อมูลตีกันในหัวนะฮะ เลยไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับ <laughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกัน สุดท้ายหวังว่ามันจะดีนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยพี่จะต้องปรับอะไรอีกหลายอย่าง ก่อนหน้านี้น้องก็จะเห็นว่าพี่พยายามจะปรับอะไรหลายอย่างนะ อืม ให้มันง่ายขึ้นน่ะ สุดท้ายมันยากกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> ครั้งหน้าน้องๆช่วยเตือนสติพี่หน่อยนะครับว่าพี่เล่ามาเหอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่างน้อยนะ ถ้าได้เล่าเนี่ย อืม มันก็คงจะทำสำเร็จไปหลายอย่าง อาจจะมีล้มเหลวบ้างระหว่างทางอะไรเงี้ย อืม อย่าลีลามาก เริ่มเลยดีกว่า ครั้งนี้จะเป็นการเล่าเรื่องของเจี๋ยนะครับ ตัวละครตัวนี้พี่ว่ามันมีมุมมองหลายๆมุมนะครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควร พี่คิดว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีนะครับ ตัวของเจี๋ยเองตั้งแต่ออกมาครั้งแรกเนี่ย มันดูมี story อยู่ในตัวอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งถ้าได้ไปสัมผัสมันเนี่ยแล้วตั้งคำถามหลายๆอย่าง จะมองโลกของ Arknights ได้กว้างขึ้นมากเลย ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวของพี่เองสนใจโลกมากกว่าเนื้อเรื่องซะอีกนะครับ แล้วพี่มักจะเป็นเหมือนนักวิจัยตัวละครมากกว่า <laughs> ซึ่งก็ลองดูนะครับ วันนี้จะเป็นสารคดีหรือเป็นวิจัยหรือเป็นการเล่าเรื่องนะฮะ อ่ะ เริ่มเลย
誰か言ってたんですがね。俺の包丁さばきと記憶力の良さ、それから見てくれ。俺は天性の悪人面だって。そりゃあいい気はしやせんよ。
เริ่มด้วยบทนำนะครับ เจี๋ยแปลว่าเดียวดาย หรือก็คือโดดเดี่ยวนะครับในภาษาจีน แค่ชื่อจริงๆเล่าหมดแล้วนะครับ อ่ะป่ะ เราปิดคลิปหนีนะ <laughs> ไม่ใช่ ที่พี่พยายามจะสื่อคือชื่อนี่คือประเด็นหลักแล้วอ่ะ ดังนั้นเรามาฟังอื่นๆนะครับ ชายหมีหนุ่มชาวเออร์ซัสที่อยู่ในละครหลงเหมินเนี่ย ที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเนี่ย คือยังไง มาปรากฏตัวที่ได้ไง เป็นตัวละครหมีหนุ่มเพียงตัวเดียวในเกมด้วยนะปัจจุบันนะครับ คนอื่นเป็นหมีสาวหมีเด็กหมดนะครับ แต่จะเรียกว่าเป็นชาวเออร์ซัสนี่ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ เป็นเผ่าพันธุ์เออร์ซัสดีกว่านะครับ เป็นชาวหลงเหมินแท้นะครับ ในโปรไฟล์ระบุสถานที่เกิดไว้ชัดนะ เกิดที่นครหลงเหมิน หากได้พบเห็นเจี๋ยครั้งแรกเนี่ย ก็จะสังเกตได้นะว่าบาดแผลเต็มตัว เงียบขรึมเย็นชา แววตาไร้วิญญาณ พฤติกรรมดูแปลกน่าสงสัยนะฮะซึ่งถิ่นอาศัยของเจี๋ยเนี่ยก็จะอยู่ในโซนเทา ตลาดโซนเทานครหลงเหมินนะครับ ตลาดมืดนั่นแหละ เคยเล่าไว้ครั้งหนึ่งนะฮะว่าที่หลงเหมินจะมี underground นะครับ มันจะมีโซนเทาโซนมืดนะครับ ในเนื้อเรื่องของอาร์คว่าไว้ครั้งหนึ่ง คือถ้าไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้นะครับ ที่นี่เต็มไปด้วยอาชญากรรมนะครับ มีฆาตกร มีโจรโรคจิตอะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะฮะ ก็เป็นแดนเถื่อนนั่นแหละ ที่นี่ทุกอย่างมันน่าสงสัยหมดนะครับแต่ไอตัวเนี้ยมันน่าสงสัยเป็นพิเศษ เจี๋ยจะน่าสงสัยเป็นพิเศษ คือเดินมาต้องคิดไว้ก่อน ไอ้นี่มันต้อง มันต้องมีอะไร ถ้าเราเป็นคนธรรมดาเนี่ย เราต้องเดินออกห่าง ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ถ้าเป็นตำรวจ แล้วก็ไปค้นตัวมัน มันต้องมียาแน่ หรือมันต้องเจออาวุธปืน หรืออะไรสักอย่าง รูปลักษณ์ภายนอกเจี๋ยเป็นแบบนั้น มันมีออร่าผิดปกติออกมานะครับ ในช่วงที่เจี๋ยยังอาศัยอยู่ที่นครหลงเหมินนะครับ ในช่วงเช้าๆเนี่ยแบบเช้าแบบเช้ามากๆเลย ในตลาดปลาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพ่อค้าอาหารทะเลนะครับ ก็อยู่ตรงที่ท่าเรือนครหลงเหมินนั่นแหละ ซึ่งพอผ่านช่วงเช้าไปเนี่ยไปช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะเห็นอีกสักจ็อบหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะไปเป็นยาม อาจจะไปเป็นบอดี้การ์ดชายหาดหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะฮะ พอเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็จะเห็นเขาอีกครั้งนะฮะที่ร้านค้าแผงลอยสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นทาโกยากิ อาจจะเป็น อาหารปิ้งย่าง หรือในเนื้อเรื่องของหลงเหมินเนี่ยบอกว่าขายฟินบอลนะครับ ฟินบอลน่าจะเป็น ลูกกลมๆที่ทำมาจากปลาสักอย่างนะครับ อาจจะเป็นลูกชิ้นปลาก็ได้ น่าจะเป็นอาหารพิเศษที่สร้างมาใน Arknights โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่องของ Code of Brawl เนี่ย อันนี้คืออาหารยอดฮิตของนครหลงเหมินเลยนะ ฟินบอลนะครับ ซึ่งในเซิร์ฟ Global มักจะเรียกเจี๋ยว่าซูชิแมนนะครับ ก็คือเป็นพ่อค้าปลาหากจะทำซูชินี่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าใครเคยอ่านเจ้าหนูซูชินะ จะรู้เลยว่าการเป็นพ่อครัวซูชิเนี่ยแม่งโคตรยากเลย <laughs> คือในเรื่องนั้นมันดราม่ามาก แต่ถ้าในไทยนะครับโหพ่อครัวซูชิเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วฮะ ตลาดไหนก็มี เป็นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก <laughs> แต่เกรดไหนไม่รู้นะ อ่ะ ต่อนะครับ แต่สำหรับชาวหลงเหมินเนี่ย การได้เห็นเจี๋ยบ่อยๆ อยู่ทุกสถานที่เลย แล้วก็ภาพลักษณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ทำให้คิดไปต่างๆนานานะ บ้างก็ว่าเจี๋ยเนี่ยเป็นบุคคลอันตราย น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอันธพาลสุดโหดในนครหลงเหมิน พอเห็นบาดแผลเต็มตัวเนี่ย story มาเต็มแล้ว ไอ้นี่มันต้องเป็นหนึ่งในแก๊งยากุซ่าแน่เลย แก๊งมาเฟีย แก๊งนู้นแก๊งนี้ค้ายาค้าคนค้าทาส ไม่แน่นะ อาจจะเป็นตัวพ่อของแก๊งเลยก็ได้ อาจจะเป็นตัวใหญ่สุดที่คอยชักใยอยู่ แล้วไอ้ที่ขายทาโกยากิขายปลาเนี่ย มันเป็นร้านบังหน้า ดูใส่ซื่อมือสะอาด แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยคือดำทะมึนเลย ใครเห็นก็ว่าชั่ว ใครเห็นก็ว่าเลวชัวร์ นักฆ่า เปิดร้านเนี่ยไม่เนียน ทั้งหมดเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ พยายามเล่าให้ดูตลกอะแต่ว่าไม่ตลกนะ อืม ดูสลดเสียด้วยซ้ำนะครับ แล้วไอ้แผลทั่วตัวเนี่ย ไม่ได้เฉลยด้วยซ้ำนะครับ ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร และด้วยภาพลักษณ์และบุคลิกแบบนี้ของเจี๋ยนะครับ ก็ถูกชาวหลงเหมินเนี่ยตัดสินให้เรียบร้อยนะครับ ว่าไอ้นี่ชั่วชัวนะฮะ ด้วยเหตุนี้เนี่ย ทำมาค้าขายอะไรก็ไม่เจริญ เพราะว่าลูกค้าก็น้อย คือเป็นพ่อค้าแล้วภาพลักษณ์ไล่แขก แต่ตัวของเจี๋ยเองนี้ไม่ได้ไล่แขกนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าน้อยตามไปด้วย แล้วพี่ว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเจี๋ยถึงขยันมากๆนะครับ น่าจะเป็นคนหาเช้ากินค่ำอะฮะ ขยันเหมือนคนติดหนี้เลยใช่ไหม ไม่ใช่หนี้ธรรมดานะ ต้องเป็นหนี้แบบพันล้าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันต่อนะครับว่าเจี๋ยเนี่ย ภายนอกแบบนี้ ภายในเป็นยังไง นี่เพิ่งบทเริ่มต้นนะครับ วันนี้ยังอีกยาว อ่ะ ต่อกันนะครับ ไปดูโปรไฟล์พื้นฐานเกิดที่นครหลงเหมิน เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร แล้วตรวจโรคออริพาธีแล้วไม่พบการติดเชื้อนะ ไม่ติดโรคก็ดีแล้วครับ เพราะว่าแค่บุคลิกภายนอกก็อยู่ยากแล้วอ่ะ ยิ่งถ้าติดโรคอีกนะ หืม คนยิ่งรังเกียจใหญ่เลย ดีละเจี๋ยไม่ติดโรคนะครับ ต่อด้วยเรื่องของเผ่าพันธุ์นะครับเป็นเผ่าพันธุ์เออร์ซัสเออร์ซัสก็เป็นหมีแหละตัวของเจี๋ยเนี่ย คือถ้าดูไอหมีตัวนี้ข้างอยู่ข้างหลังนะครับซึ่งเขาเดากันว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจจะใช้ชีวิตอยู่รอบตัวเจี๋ย ซึ่งมันฆ่าปลาอยู่มันอาจจะขโมยปลาเจี๋ยเนี่ยก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเจี๋ยก็ได้แต่คิดว่าอาจจะเป็นหมีจรจัดที่อยู่ในนครหลงเหมินอยู่ในตลาดปลาหลงเหมินก็ได้นะครับแต่ในโปรไฟล์ไม่ได้ระบุนะครับดีไม่ดีเจี๋ยไม่ได้เอามาด้วยอาจจะเป็นแบบหมีจรจัดนะหรือเดาว่าเป็นหมีจรจัดนะ <laughs> แต่ว่าของคนอื่นจะเป็นพวกจะเป็นเงาลางๆใช่ไหมเขาก็เดาว่าเจี๋ยน่าจะเป็น polar bear นะครับหรือว่าหมีขั้วโลกน้องๆคงจะทราบข่าวกันดีนะครับว่าหมีขั้วโลกเนี่ยใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับก็เพราะว่ามันนี่แหละเป็นเหตุทำให้โลกร้อนนะครับมันขั้วโลกอยู่คนก็เลยไปล่ามันนะฮะ หวังว่าจะโลกเย็นลง นะครับ <laughs> ห้าบาทสิบบาท <laughs> โอ้ยอ่ะมาจริงๆนะครับหมีขาวหมีขั้วโลกหรือ polar bear เนี่ยสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซียพบเห็นได้ที่ขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติกเท่านั้นนะครับหรือก็สวนสัตว์ มีไหมบ้านเราไม่มีเนาะไม่เคยเห็นพี่ก็เคยสงสัยนะอยู่แถวแถวอาร์กติกเนี่ยเฮ้ยมันจะมีอะไรกินทำไมมันถึงอ้วนในขนาดนั้นอาหารการกินเยอะนะครับของโปรดเลยก็คือแมวน้ำนะครับย้ำที่แมวน้ำนะครับหรือตัวรัดก็ได้กินนกก็ได้กินไข่นกก็ได้ลูกนกก็ได้จับปลากินก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ายามย่างจริงเนี่ยกินหญ้าหรือกินพวกมอสหรือวัชพืชก็ได้นะคือเป็นหมีที่เอาตัวรอดเก่งมากนะครับประเด็นเอาตัวรอดเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นจุดที่เขาหยิบมาออกแบบเจี๋ยเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะครับก็เช่นเดียวกับพฤติกรรมโดดเดี่ยวนะครับก็คือถ้าหมีขาวโตเต็มวัยแล้วนะครับมันจะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวนะฮะอันนี้เป็นพฤติกรรมหลักเลย อาจจะคุ้นชินนะครับก็จะเห็นหมีขาวตัวเดี่ยวๆตัวโดดๆนี่แหละหรือถ้าจะเห็นเป็นหลายๆตัวก็จะเป็นแบบลูกๆหมีนะครับอยู่กับแม่หมีอะไรอย่างนี้ เรื่องของเผ่าพันธุ์นะครับจบไปถือว่าเอามาเฉพาะประเด็นสำคัญนะครับนี้เราไปดูเรื่องของโปรไฟล์บ้างโปรไฟล์นี่ขอผนวกกับโทเค็นไปเลยแล้วกันนะฮะ
鱗取り、綿落とし、水洗い、三枚おろし。なるほど。戦いも料理も、やることは変わんねえんだな。大将、俺分かりやしたぜ。敵を食材だと思って扱えば、戦闘も簡単だってよ。大将、俺逃げるのもいいかな。結構いるな。
ในเอกสารสัญญาว่าจ้างนะครับเขาจั่วหัวไว้ว่านะครับ เจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยเวลาออกภาคสนามนะครับเขาค่อนข้างดูน่ากลัว แต่ก็มีชีวิตชีวาในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งทักษะการใช้มีดของเจี๋ยนั้นนะถือว่าโดดเด่นมากๆ จริงๆก็คือเป็นเลิศเลยนะ ถือว่าใช้มีดเก่งมาก ถ้าไปดูที่โปรไฟล์ฉบับแรกก็จะระบุบรรทัดแรกเลยนะว่าเจี๋ยเป็นพ่อค้าอาหารทะเล มันไม่ต่างจากคำว่าพ่อค้าปลา ซึ่งพ่อค้าปลาขายปลาเฉยๆก็ได้นะ แต่จริงๆพ่อค้าปลามันควรจะมีทักษะอื่นใช่ไหม อย่าง fisher เนี่ยก็อาจจะเป็นนักตกปลาก็ได้ เป็นคนขายปลาก็ได้ เป็นคนแล่ปลาก็ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือในเรื่อง Code of Brawl เนี่ยถูกเรียกว่า fillet fillet จริงๆก็คือคนแล่ปลา หรืออาชีพที่แล่ปลาด้วยการแยกเอาเนื้อกับก้างออก คือถ้ามันเป็นปลาตัวใหญ่ๆอย่างปลาทูน่าเนี่ยโห การเอาก้างอย่าเรียกว่าก้างใหญ่ขนาดนั้นเรียกกระดูกดีกว่า เอากระดูกออกจากปลาครับ ซึ่งถ้าเราดูในโลกความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันเป็นอาชีพที่ยังคงต้องใช้มีดใช้ดาบ โอ้โห พี่กล้าเรียกว่าดาบเลยนะ น้องดูที่ร้านอุปกรณ์แล่ปลานะครับ ยาวกว่าดาบซามูไรยังมีเลย ยังเป็นอาชีพที่ยังคงต้องเล่นเดินเข้าร้านอาวุธซื้อของนะครับ ซื้อดาบ attack เยอะๆนะฮะ อาจจะมีสกง skill ติดอะไรมาเงี้ย เอาไว้แล่ปลาตัวใหญ่ๆ จริงๆ หอยหรือปูอะไรก็ต้องให้อาชีพนี้เขาจัดการให้นะครับ ให้น้องสังเกตที่ Art อี สอง ของเจี๋ยนะ ตรงที่กางเกงเนี่ยมันจะมีเหมือนกระเป๋าอุปกรณ์ ซึ่งอาวุธเยอะมาก ที่ถือที่มือเนี่ยมันจะมีเหมือนแท่งเหล็กใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนมีดขนาดมาตรฐาน แต่ถ้าไปดูข้างหลังอ่ะ มันน่าจะมีมีดขนาดยาวอยู่ ความประทับใจในวัยเด็กที่คลาวมันจะมี skill Seven Sword ดาบเจ็ดเล่มใช่ไหมสำหรับเจี๋ยก็นี่เลย มีดเจ็ดเล่มอ่ะ แต่พี่เชื่อว่ามีเยอะกว่านั้น นี่เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้พี่ประทับใจเจี๋ยนะครับ เขาเล่นอาชีพในโลกธรรมดาแหละ แต่มาทำให้มันดู cool ยังไงนะครับ cool เปิดร้านขายปลา <laughs> เจ๋งดีนะ ขอใช้จังหวะนี้เก็บตกภาพ Art อี สอง หน่อยนะครับ ก็ที่เสื้อเนี่ยจะเขียนบอกว่าร้านขายอาหารสดนะครับ เออที่คอนี้เหมือนห้อยแหวน แต่ถ้าเป็นแหวนมันก็จะใหญ่ไปเนาะ พี่คิดว่ามันน่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างนะ เพราะว่าเจี๋ยไม่ใช่คนแต่งตัวนะครับ การใส่เครื่องประดับนี่ถือว่าแปลกนะครับ ที่ป้ายร้านสีน้ำเงินทางซ้ายนะครับ บอกเวลาเปิดปิดชัดเจนนะครับ ว่าเปิดตีห้าแล้วก็ปิดเก้าโมงเช้านะครับ อักษรภาษาจีนนั้นเขียนว่าเวลาเปิดบริการนะครับ ก็ ก่อนจะเปิดร้านนี่ต้องเตรียมการประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ ดังนั้นพี่ว่ากว่าจะเข้ามาตลาดเนี่ยต้องตื่นตั้งตีสองนะครับ ตื่นตีสองมาตลาดตีสามนะครับ แล้วก็เตรียมการวัตถุดิบไปสองชั่วโมง แล้วก็เปิดร้านไปอีกสี่ชั่วโมง และนี่น่าจะเป็นที่มาของแววตาไร้วิญญาณนะครับ ก็คืออดนอนนะครับ ก็เลยตาลอยๆนิดนึง ด้านล่างเวลาเปิดปิดนะครับ เขียนไว้ว่าเป๋ยไห่นะครับ เป๋ยไห่แปลว่าทะเลเหนือ ซึ่งอาจจะเป็นทะเลเหนือจริงๆก็ได้ ทะเลเหนือที่ไหนก็ได้ไง ก็คือวัตถุดิบปลาเหล่านี้มาจากทะเลเหนือ หรืออีกในความหมายหนึ่งก็คืออ้างอิงเป๋ยไห่ เป๋ยไห่ก็เป็นเมืองท่าการค้าสำคัญของจีนนะ โอ้ตอนนี้เป๋ยไห่เจริญมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าอ้างอิงตรงนี้ใช่ไหม หมายความว่าเจี๋ยก็เป็นพ่อค้าปลาจีนนะครับไม่ใช่พ่อค้าปลาญี่ปุ่น ตรงนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าวัฒนธรรมการแล่ปลาหรือวัฒนธรรมการกินปลาของจีนกับญี่ปุ่นมันก็แตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่พี่จะอ้างอิงญี่ปุ่นนะเช่นเช่นเรื่องของโทเค็นของเจี๋ยนะครับโทเค็นปกติแล้วจะเป็นอุปกรณ์สำคัญของโอเปอเรเตอร์คนนั้นนะครับ โทเค็นระบุเอาไว้ว่า มีดที่ทำจาก stainless steel นะแล้วยังระบุไว้อีกนะครับว่าดูแพงด้วยแสดงว่ามีดของเจี๋ยนี่มันต้องคุณภาพมากมารู้จักสแตนเลสก่อนนะครับสแตนเลสคืออะไรสแตนเลสก็คือเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับถูกพัฒนามาจากเหล็กนี่แหละเพราะว่าเหล็กเนี่ยเวลาใช้เป็นนานๆมันจะเกิดสนิมใช่ไหมครับในสแตนเลสนี่มีหลายอย่างนะครับแต่ตัวที่เป็นพระเอกที่สุดก็คือตัวของโครเมียมที่ผสมอยู่ในเนื้อโลหะนะเมื่อโครเมียมเนี่ยสัมผัสกับออกซิเจนนะครับก็จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดฟิวบางๆนะครับเคลือบผิวป้องกันความเสียหายจากเนื้อโลหะได้ดีนะครับแล้วก็ป้องกันการกัดกร่อนแถมยังมีความมันวาวสวยงามจริงๆเรื่องมีดนี่อยากจะคุยเยอะเลยนะครับคือมีดทำครัวญี่ปุ่นก็จะมีหลายแบบหลายขนาดนะครับรวมถึงศาสตร์ในการแล่ปลานะครับซึ่งมันมีถึงขนาดปลิดวิญญาณปลาตายแบบไร้ความเครียดนะครับคือตายไปยังไม่รู้เลยว่าตายนะครับตัวยังว่ายน้ำอยู่เลยแต่ว่าขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับคือเขาเชื่อกันว่าถ้าตายโดยไร้ความเครียดเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยทักษะนั้นจะต้องเป็นแบบพ่อครัวชั้นสูงมากๆทักษะนี้เรียกว่าอิเคจิเมะนะครับมีหลายระดับมากเลยแล้วอิเคจิเมะเนี่ยมันยังมีอีกหลักหนึ่งนะก็คือมันตายอย่างสงบครับมันเป็นวิถีซามูไรมันเป็นการตายที่ให้เกียรติสิ่งมีชีวิตนะฮะปลาตัวนั้นจะต้องตายอย่างสงบ ก่อนจะกินมัน ถ้าใครอ่านการ์ตูนอาหารญี่ปุ่นนี่ต้องเคยได้ยินแต่ของเจียนี่คือพื้นกว่านั้นมากนะฮะก็คือขอดเกล็ดปลาคว้านไส้นะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำพอล้างน้ำก็แยกปลาออกเป็นสามชิ้นนะครับคือชิ้นตรงกลางก็คือก้างนะครับแล้วก็เนื้อส่วนซ้ายกับเนื้อส่วนขวา แค่นี้เจียดูโนวิดไปเลยใช่ไหมดังนั้นอนาคตอาจจะมีเจียห้าดาวเจียหกดาวก็แบบอัปเกรดจนเรียนรู้วิถีอิเคจิเมะ แล้วสามารถปลิดชีพสิ่งมีชีวิตพวกติดเชื้อทั้งหลายแหละแบบไม่ทันได้รู้ตัวตายอย่างสงบหั่นเป็นซูชิให้เพื่อนกินฮิวได้ เอช พี มากกว่าเดิม <laughs> นี่ยังไม่ได้วนไปไหนเลยเนี่ย คือมีอีกเรื่องที่อยากเล่าด้วยนะก็คือเรื่องของการตีดาบอ่ะคือในโลกปัจจุบันเนี่ยการตีดาบซามูไรมันถือว่าเป็นเครื่องประดับไปแล้วไม่มีใครก็เอาดาบซามูไรไปไล่แทงกันหรอกแต่ว่าการตีมีดเนี่ยก็คืออาวุธในการทำอาชีพเลยสัมมาอาชีวะที่แท้จริงนะครับแล้วก็พ่อครัวก็พยายามจะหามีดที่ดีที่สุดใช่ไหมดังนั้นเขาก็ต้องตามหาช่างตีมีดในระดับชั้นตำนานมีกรรมวิธีมากมายในการตีและก็ดูแลรักษา สุดท้ายมีดมันก็คือหัวใจของเชฟญี่ปุ่นนะอืม จริงๆมีอะไรอยากเล่าเยอะเลย แต่ก็รู้แหละว่ามันค่อนข้างจะนอกประเด็น ไปๆมาๆมันจะกลายเป็น encyclopedia ของพ่อค้าปลาไปแล้วนะครับ อ่ะ มาเข้าประเด็นเจี๋ยในรูปลักษณ์ภายนอกที่ Art อี หนึ่ง นะครับ ก็ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรนะครับ ที่ Art อี หนึ่ง เนี่ยเจี๋ยจะพกมีดมาเล่มเดียวนะครับ แล้วก็การแต่งกายเนี่ย เครื่องแต่งกายจะแบบใส่เน้นใช้งานนะ เพราะว่ามันจะดูเก่าแล้วก็ขาดหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังทนใส่อยู่ ก็น่าจะประเด็นเดียวกับหาเช้ากินค่ำอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายนะครับ แต่ว่ามีดเนี่ยซื้อแพงนะ อืม มีดดูมีราคานะครับ แล้วก็เจี๋ยเนี่ยใส่ผ้าปิดปากด้วยนะครับ แต่ว่าในเกมนี้ไม่ใช่ว่าการเชื้อโควิดหรืออะไรนะฮะ หรือว่าการเชื้อออริปาทีนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่งั้นตัวละครในเกมก็คงจะใส่ผ้าปิดปากกันหมดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะใส่เพราะว่าปกปิดตัวเอง แล้วก็ที่มือนะครับถือหนังสือเขียนไว้ว่า Art of Meatball นะครับ ศาสตร์ของการทำลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นเนื้อแหละ Meatball ก็คือลูกชิ้นนี่แหละ และที่มือนะครับก็แผลเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่พี่วิเคราะห์อย่างนี้นะ ในเมื่อเป็นคนที่เชี่ยวชาญการใช้มีดนะ แต่ทำไมแผลเยอะอ่ะ อาจจะง่วงก็ได้นะ <laughs> ก็เลยพลาดบ่อย อาจจะเป็นประเด็นที่สองก็ได้นะ ก็คือมีการท้าตีท้าต่อยกันบ่อยนะครับ มีเรื่องบ่อย ก็เลยแบบแผลเยอะไปหมด อาจจะไม่ได้ใช้มีดในการต่อสู้ไง อาจจะใช้หมัดใช้มวยนี่แหละ อืม ก็เลยแผลที่มือเยอะนะครับ หรือไม่แน่ถ้ามีเรื่องบ่อยนะ ไอ้แผลทั่วตัวนี่อาจจะเป็นแผลที่มาจากการมีเรื่องก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนแต่งหรือออกแบบตัวละครนี้ขึ้นมานะ พี่ว่าน่าจะเล่นประเด็นที่ลึกกว่านี้นะครับ ไม่น่าจะตื้นแค่นี้ อีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ถุงหิ้ว นี่คือที่มาของความแข็งแกร่ง ตัวละครที่ถือถุงหิ้วแล้วก็ป้ายลดราคา มักจะเก่งเสมอนะครับ เชกเช่นไซตามะ <laughs> เอาจริงๆนะฮะ ก็ใช้ชีวิตประหยัดนั่นแหละ ก็คือซื้อไข่ แล้วก็มีเอกสารป้ายลดราคา ก็พยายามจะเซฟเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ อืม ชีวิตก็สันโดษอย่างนี้แหละ วัยรุ่นสันโดษนะครับ
何もないときは、料理の研究をしてやす。海鮮だけじゃなくね。大将の好物は何ですかい？ケルシーさんが特別にロドスのルートを通しての仕入れを許可してくだすったんで、いろいろ新しいものに挑戦できやすぜ。大将、何かとっておきのご注文はありやせんか？
พอถึงตรงนี้นะ ขอดึงอารมณ์กลับมาในจุดดราม่านิดหนึ่งนะครับ เผอิญว่าพี่ก๊อฟกล่าวเยอะนะครับ แล้วก็นอกเรื่องไปเยอะ พี่พูดถึงมุมมองภายนอกของเจี๋ยไปครบแล้ว เจี๋ยดูจะเป็นคนที่อยู่ผิดที่ผิดทางนะครับ ก็เป็นเหมือนเผ่าเออร์ซัสเลย แต่อยู่ในหลงเหมินนะครับ แล้วก็โซนก็ไม่ดีด้วย อยู่ในโซนแบบมืดๆ dark ๆนะครับ gray zone บางคนอาจจะจำได้นะครับว่าเผ่าเออร์ซัสกับนครหลงเหมินไม่ค่อยถูกกันนะครับ เพราะว่าดินแดนเออร์ซัสเนี่ยก็คอยจะลุกลานหลงเหมินในอดีตนะครับ ปัจจุบันก็พร้อมจะลุกลานอยู่เสมอแหละ ไม่ได้ดีกันนะครับ แล้วก็มีปัญหากันด้วยตอนนี้ เออร์ซัสที่อยู่ในหลงเหมินตอนนี้มักจะเป็นผู้ลี้ภัยนะครับ หลายๆคนก็ติดเชื้อด้วย ดังนั้นความที่เป็นเออร์ซัสอยู่ในหลงเหมินตอนนี้นี่คือไม่ดีเลยนะฮะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับเจี๋ยก็ไม่ดีด้วย แต่ละคนก็คิดว่าเจี๋ยเป็นพวกชั่วนะครับ แต่ก็ดูจะเป็นคนสู้ชีวิตขยันทำงานมากเลย แต่สภาพดูก็หืม ซอมซ่อมากๆอ่ะ คือคนที่เต็มไปด้วยปัญหาชีวิตแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาชีวิตที่คนอื่นยัดเยียดให้ด้วยนะ ในชีวิตความเป็นจริงบ้านเราคนประเภทนี้มันจะไปทางไหนได้ คือสังคมแย่อย่างนี้มันก็คงจะนำพาชีวิตลงไปในทางที่แย่ๆต่ำๆใช่ไหมครับ อาจจะติดยาก็ได้ หรือถ้าเป็นแบบเพชรในตมจริงมันก็น้อยนะ อย่างกับตัวละครในละครหลังข่าว ซึ่งดูๆไปพี่ก็ว่าก็คล้ายๆละครหลังข่าวนะ แต่เจี๋ยเนี่ยคือเนื้อคือดีแน่ แต่ว่าจะพลิกชีวิตได้ยังไงใช่ไหม อันนี้คือต้องมาดูสตอรี่ต่อจากนี้ละ มันจะเป็นเรื่องราวพยายามดึงมาให้ได้ครบที่สุดนะครับ แต่ว่ามันยังอีกยาวมากเลยครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเจี๋ยเนี่ยมันไปปนกับ Code of Brawl ซะเยอะเลย ซึ่งในโปรไฟล์นะก็คือเป็นส่วนของ Code of Brawl เนี่ยหลายๆส่วนเลยนะครับ จริงๆพี่ว่าจะเล่าในคลิปนี้ละ จริงๆพี่ว่าจะแบ่งสองนะครับ แต่ดูสภาพพี่แล้วตอนนี้พี่ไม่ไหวนะครับ ดังนั้นพี่ขอเอาคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยว Code of Brawl ครึ่งที่หนึ่งจะเป็นคลิปที่สอง คือคลิปที่สองต่อจากเนี้ยมันจะเป็น Code of Brawl เลยนะครับ แต่ว่าเป็น Code of Brawl ในเส้นเรื่องของเจี๋ย ซึ่งส่วนเนี้ยพี่อัดไว้ได้ เกือบจบแล้วนะครับ แล้วไอ้ครึ่งสุดท้ายของ Code of Brawl พี่ไม่มั่นใจว่าถึงตรงนั้นนะพี่จะหั่นครึ่งอีกไหมนะครับ อาจจะมีสี่คลิปก็ได้ ซึ่งไอ้ Code of Brawl ฉบับสุดท้ายมันจะไปเกี่ยวกับ Penguin Logistics อ่ะพี่อาจจะต้องไปดูประวัติของ Penguin Logistics เพิ่ม โดยเฉพาะ Exia Mostima รวมถึงตัวของไบซันด้วย แล้วมันมีอะไรให้ขุดอีกเยอะเลยนะครับ อืม สี่ที่ยังว่าอาจจะหั่นกลายเป็นห้าด้วยซ้ำนะ พี่ก็เกรงใจน้องๆนะครับ แต่ว่าพี่คงไม่ใช่ย่อครับ พี่ก็คงจะเล่าไปตามนั้นแหละ อาจจะมีข้ามบ้าง ขยายความบางส่วนบ้าง มันก็เลยยืดยาวนะครับ แล้วตอนนี้ยิ่งเกรงใจใหญ่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงของ Dark Knight Memoir พี่ติดตอนสุดท้ายเอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วยังติดของมัดล็อกอีกอ่ะ อืม เอาเป็นว่าค่อยๆไปนะครับ มันก็คงจะแบบมาเรื่อยๆ อาจจะสลับไปเล่าตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่เริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างนะว่า พี่จะทำงานให้มันคล่องขึ้นได้ยังไงนะครับ ดังนั้นวันนี้พี่ขอจบเรื่องของเจี๋ยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้ว พี่จะทำออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็คือจะทำต่อนี่เลย สัญญานะครับ จะไม่ค้างเหมือนตอนอาร์คตอนสอง เพราะว่าอาร์คตอนสองก็ยังไม่มาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวอาจจะเล่าต่อจากนี้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันเล็กๆด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของกลุ่มของอาจารย์ลี นักสืบลีครับจำได้ไหม ยิ่งลากยาว ยิ่งมีแผลเวอะหวะเต็มตัวนะครับ เพราะว่าสัญญากับน้องไว้เยอะ ดังนั้น พี่ก็จะกู้คืน จะกู้ความรวดเร็วในการทำเนื้อเรื่องคืนให้ได้ ปักธงไว้นะครับ แล้วอื่นๆ เดี๋ยวตามมาเกมอื่นก็เช่นกันนะ ดังนั้นวันนี้ฝากเนื้อเรื่องของเจี๋ยไว้ให้ลุ้นต่อนะครับ To be continue <laughs> เฮียเจี๋ยจะเป็นยังไง วันนี้ที่เล่าไปนี่เป็นมุมมองภายนอกทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้เห็นมุมมองภายใน ดังนั้นให้ลุ้นต่อไปนะครับ ซึ่งพี่พยายามจะจบให้ ดีนะครับ จะจบให้อบอุ่น ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วข้อดีของการที่มันทิ้งเนื้อเรื่องเอาไว้เนี่ย ก็คือจะมีน้องๆช่วยเสริมพี่ด้วย ดังนั้นมันจะไม่ใช่ข้อมูลฝ่ายเดียวของพี่ใช่ไหมฮะ ใครที่มีความลับของเฮียเจี๋ย หรือว่าไป ทำทฤษฎีมา ก็ลองมาเล่าให้พี่ฟังนะครับ เราอาจจะได้ไปเล่ากันในคลิปต่อไป อ่ะ ก็ขอให้น้องๆนะครับ อดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวเนื้อเรื่องต่อจะตามมานะครับ วันนี้ก็ขอให้น้องๆสนุกกับเกม ARKnights นะครับ แล้วเจอกับพี่ได้คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
君が吐いた白い息が今ゆっくり風に乗って空に浮かぶ雲の中に少しずつ消えてゆく。遠く高い空の中で手を伸ばす白い雲、君が吐いた息を吸ってぽっかりと浮かんでる。ずっと昔の。